สบายดีป่าลุงสบายดีพี่ป้าน้าอาสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพอกันอีกแล้วกับซ่องน้องหมวยเนาะ อัตตาเพิ่นน่ะ มือเผาปลาสองคนอ้ายกับน้อง
แม่นบ่พี่น้องบ่แม่นอ้ายกับน้องสองคนนี่มีกินมาจากจังมานี่
จะว่าหลักเอาไปกินเหรอจ้ะคนละ
นั่นมีกินอยู่
หลังจากที่มื้อเช้านี้ก็เนาะคนก็ทยอยทยอยมากับผู้ ป้าว่าก็ห้ากับมาแต่ ในเมือง
น้ำขืนเนี่ยยังเต็มเลย ห้ามเด็กกินกุ้งในเรื่องแล้ว
สังเกตบ่เนาะสองคนที่นั่งอยู่อันข้างเบาเบาแหลนะเนาะ
บ่แม่ตา
นั่นแหละวันเกิดของเพิ่น
หมอมีดก็มา นั่นไหน
อ้าวมาตัว
บ่อีแม่ถามว่าลูกแม่ตาบ่ชองบ่ผู้ชาย
เออ
คนก็เต็มเฮือนเนาะบ้านนี้ก็
ไปนั่งหรอก
สบายดีพี่น้อง
นักข่าวก็ไหลก็แซ่สร้างเนินเด้อพี่น้องเด้อ กินกับภูวิน
บ่ป้าลูกสามปี
ส่องน้องเอิญ อ้าวแม่ม่านกินอ่างอันเด็กน้อยด้วย
อืม บางนี่เป็นอ้าย บางนั้นเป็นน้อง
ทางนี้ก็กะเกียมพักเนาะ
แม่นกระเทียมพักพี่น้องเอ้ย
ยัดตาเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
แม่แม่กินยังสิสิคือวันเกิดผู้เฒ่านี่
ปลาปลาสองสี่หกเจ็ด
บ่ได้พี่น้อง
หากระสุกเซ็ตโตเจ็ดโตเนาะ
บ่บ่บ่กินคน
กินยังทำไม
ฮะ
แม่ตาเอาได้ขึ้นเลยนะ
ใช่ใด
ใส่ได้ตัวดำๆเหรอบ่
เผารถแม่เผา
มีกุ้งน้ำบัดนี้
หัวเผา
ปลากะเพราบ่ทันแล้วเนาะปลากะ
อันอันหัวเผามันหา
กะข้าวปุ้นน้ำ ผักกะเต็ม โตบากใหญ่ป่าลุงเอ้ย
ผู้ชายอุปสิเดข้ามไปเลย
ผู้เฒ่ายังสิกินหัวเฒ่าก็ กินหนุ่มๆแต่ละว่า
ปลาอีหยังอันนี้เป็นลูกเป็นลูกอยู่ ทั้งเทิงก็สิเป็นสาวปุยนา กับหญ้าเนาะทั้งเทิง
สบายดีพี่น้องสบายดีกับหลานลูกชิ้นกับหลาน
<laughs> ว้าโธ่ เต็มตะกะสามสกินป่าลุงเอ้ยมื้อนี้ ท่องเป้ท่องเป้กันไปเลย
เอาเด้อ ยังแต่กะมือ
หญ้าก็มา <laughs> เอาอีหยังอันนี้ เอ้ย
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
วันพิเศษมื้อนี้เตรียมแหวนเตรียมวีมาเลย
แม่ฮะกันเลยมาตั้งแต่เมืองโอ้ย
แม่น
ผมเนี่ย
มาแต่เช้านี่บ่เห็นเพิ่นเช้านี่
ผมก็ยาวยาว
ตีสาวนั่นตีสาวคนนี้อีลอย
เสริมสวยแล้วมื้อนี้วันพิเศษของเพิ่น แปดปีบ่เนี่ย ครบรอบแปดปีบ่
เปลี่ยนใหม่บ่ลูกหลานเปลี่ยนใหม่บ่
งามเด้อ เป็นใหม่
บ่อยากงามบ่อยากอ่าน
เนี่ย
งามอยู่แต่ว่า
เอาเอาเอางามกว่านี้อีก
อืมเอางามกว่านี้
เอางามกว่านี้อีกปีหนึ่งมีเสนอเท่านั้นจะมันแม่นหรือบ่จะจะปีจะมีเสนออันนี้
หากะเฮ็ด
บ่
หากะสิเฮ็ดนี่แหละ
ตั้งแต่เกิดมา
เออ
ได้เห็นกูปีได้บัดนี้
อืมก็สิหันแหละ
คันเริ่มเห็นปีหนึ่งแล้วมันเห็นกูปีแล้วบัดนี้
อืม
มันได้จังว่าบ่อยากเฮ็ด
ปีนี้เป็นปีแรกบ่ยะ
แม่นมันได้จังว่าบ่อยากเฮ็ดมันได้เฮ็ดกูปีบัด
เออ จักปีแล้วเนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสั่งก็เลยจัด
จักปีแล้ววะเนี่ยแปดปีแล้ว
แปดปี แปดปีเต็ม
จัดแล้วก็ปีต่อไปก็ได้เห็นอีกแล้วมันเคยเห็นแล้วก็ต้องเห็นอีกเปลี่ยนใส่ชุด
อืม
ป้าลอยผมมึงยาวป่ะนี่
สวย
แม่บ่ได้เบิ่งแต่
ผมจนหลาก จนเลยอันเลยสะโพก
นี่แต่แม่ใหญ่ดีหาย อีต่วนมันมาใช่บ่สูมันจังมาห่อป้าน่ะสู
โอ้ยเอาไปตัวหนึ่งก่อนหมู่เลย
โธ่
<laughs> พึ่งทงให้อีก
ไป ไป ไปต้อนละห่อในเด้อเพื่อนเด้อกันเลือกหัวกับกินหัวเด้อบ้าบ่
หันหน้ามาทางนี้ก็ยังย่างปลาคือเก่ายังจักโตเอา
แม่นในลุม
ยังอยู่สองวะ
มันบ่แม่นกูน่ะ
เออสอง
นักสอง
สองโต
คำนั้นแม่นบ่มา
ยังอีกหกโตอันนั้น หนึ่งเข่านำเนาะ
เปลี่ยนมือกล้องพี่น้องเอ้ย ป้าสมงามแท้นี่ กะเกียมพี่น้อง อ้าวแม่ตาก็มาบาดนี้
แม่นสวัสดีพี่น้องอีกรอบ
หวายขึ้นหน้าบูแทบ
มาตัวพี่น้อง
แว่นพิษกับพัวมาบ่
อุ้ยบุ
บุยพิษจะลูกแม่นะ
ไปเมื่อแต่เช้า ไปออกปากซองมา
มีข่าวดี
เลยเลย อืม
ได้ได้ข่าวดีแต่ว่าไปปากซอง
อืมไปธุระ
อืมสงสัยแหละพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยไปตามไปตัวเด้อเด้อ
เบิ่งหน้าเพิ่นนี่ บ่รอดแหละ
ไปเวียกป้าดก็ได้เขาดีหนาวมันบ่ยิ้มก็ดีไหมบ่
ก็มีอยู่
กล่องเขาดีจริง
ปลาพี่น้อง แต่บ่ทันเผาดอก
จ้าใส่ปิ้งเลยเขากล่องเขา อืม
น้องเอิญอดใจบ่ไหวซิมก่อนว่าซั่น
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อแม่ต้าก็ฝากกดติดตามส่องหมอต้าในเด้อพี่น้องเขาได้หนึ่งพันสับน้ำหมู
ข้าวปุ้น
ๆ ยังบ่ยังบ่ผ่านบ่
ยัง
อืมผ่าน
ขาดดันเพื่อนพี่น้องให้ถึงฝั่ง
สาวปุยนา
แม่
ไว
แต่ถึงพัง กะกะคอนพังแล้วแหละ
เรื่องมาพริก
ใกล้สิถึงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
กาเกียมพี่น้องเอ้ยตำน้ำพริก น้ำพริกปลาเผา
มันไปโหลดคลิปบางอย่างกัน
อืม หลายคนคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้พี่น้องเบาดาว ฮากามาพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำคิวกันกับผัว
โอ้สมาเซฟไลน์แท้มื้อนี่พี่น้องเอ้ย สี่คน อันนี้ก็คือ น้องแท็กพี่น้องเอ้ยลูกเจ้สายแดก เบาต้าลอยพี่น้องเอ้ยมีหยัง อีหยังเบาต้า แม่นบ่กุ้งอะนะ
แม่นแม่นไปตึกมาแต่พายของได้นี่
ว้ายพี่น้องเอ้ยถือแขวเลย พูด
ต้องไม่
คันคันกุ้งหวยสมีบ่าวขวัญก็สิไปหาสอนในบาทนี้
ยันยันได้ขันหวยดูดน้ำ เจ็บ
ส่วนคนก็ทีมงานเฮาก็สิมาสรวนวุ่นวายกันแหล้วพี่น้องเอ้ยบ่จัก ผู้นั้นผู้นี้เพราะว่ากะเกียมมื้อนี้มีอยู่ วันเกิดมีอยู่สองคนพี่น้องเอ้ย หนึ่งคือลูกเจ้สายแดกสองแล้วก็ ลูกของ ป้าวาพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็สิเซอร์ไพรส์ลูกเพิ่นว่า สิเป็นหยังเนาะเฮาก็ไปเบิ่งนำกัน มีเซอร์ไพรส์เด้พี่น้องเอ้ยวันเกิด แต่บ่าวขวัญก็โอ้ยพัดแต่ใหญ่พัดแต่เกิดได้ใหญ่มากกับท่านมีวันเกิดน้ำหมู่จ้าเถื่อ แต่ แต่มีวันเดียวพี่น้องวันแต่จักสิวันหยังเฮาก็บ่ฮู้
ไปทอดมูจะซื้อมาอยู่บ่นะ ได้มูได้มู แต้มแต้ม อ้าวอ้าวมูสิตาเห็นเบียเขา นั่น มูจะซื้อมาบ่
อืม น้องเดือนก็มาพอน้องเดือน
ฮะ เข้าไปใส่นี่นะ
เดี๋ยวเฮ้ยได้เคลียร์ให้มาเลย
ของกูนี่คือว่าเฮ็ดทอดน้ำมันแตกอันนั้นของแม่แทน
พี่น้องก็มา
สบายดีเด้อ เงาอยู่
อันนี้เตียงบอกคุณย่าไหมลูกนี่แม่พานี่สบายดีสบายดี
อันตัวหิวมากแม่แทนมันออกไปซื้อ
น้องแทนพี่น้อง
ทุยาเด็กทุยา
มามาตัดเลยตัดแก้ว
มาเฮกัดแน่มาเฮกัด
ควนอุบควนเอ้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสิได้ตูดเบิดมื้อแหละ ปลาสิบสามกิโลว่าซั่น เฮาก็สิบ่ไล่ห่างพี่น้องมาฮอดนี้เฮาก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องน้องมวยเสร็จเก่าเช่นเคยจังได๋ก็ พ้อกันโอกาสหน้า เฮาก็สิได้ลาพี่น้องไปด้วยคลิปนี้สบายดี